สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยในเรื่องของการลาออกจากราชการของพนักงานส่วนตำบลเนี่ย มีหลักเกณฑ์เงื่อนไขอย่างไร เราลองมาดูในรายละเอียดกันนะครับ สำหรับการหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการลาออกของคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลเนี่ยนะครับเขากำหนดเอาไว้ในประกาศคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลเรื่องหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการให้ออกจากราชการพุทธศักราช 2558 นะครับ ในข้อ 5 นะครับพนักงานส่วนตำบลเนี่ยลาออกราชการเมื่อ วงเล็บ 3 การลาออกต้องได้รับอนุญาตให้ลาออกนะครับโดยการลาออกเนี่ยมีผลตามข้อ 24 ของประกาศนะครับข้อ 24 ก็คือพนักงานส่วนตำบลผู้ใดประสงค์จะลาออกจากราชการเนี่ยก็ให้ยื่นหนังสือขอลาออกต่อนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเพื่อให้นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยเป็นผู้ออกคำสั่งให้ออกจากราชการ แต่ว่าจะต้องเป็นไปโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลด้วยนะครับก็คือจะต้องยื่นเรื่องไปให้คณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลเห็นชอบนายกก็เป็นผู้ออกคำสั่งให้ลาออกนั่นเองนะครับ ทีนี้การยื่นขอลาออกจากราชการเนี่ยจะต้องยื่นล่วงหน้าก่อนวันลาออกไม่น้อยกว่า30วันนะครับ แต่ถ้ากรณีประสงค์จะลาออกยื่นหนังสือขอลาออกล่วงหน้าน้อยกว่า30วัน และนายก องค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยเห็นว่า มีเหตุผลแล้วก็มีความจำเป็นนะครับ จะอนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษรให้ลาออกตามวันที่ขอลาออกก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็อยู่ในดุลพินิจของนายกนะครับ หนังสือขอลาออกจากราชการที่ยื่นล่วงหน้าก่อนวันลาออกน้อยกว่า30วันโดยไม่ได้รับอนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษรจากนายก หรือมิได้ระบุวันขอลาออกให้ถือวันถัดจากวันครบกำหนด30วันนับแต่วันที่ยื่นเป็นวันขอลาออกนะครับ ทีนี้เนี่ย ในข้อ 25 นะครับ เมื่อนายกได้รับหนังสือขอลาออกจากราชการของพนักงานส่วนตำบลผู้ใดแล้ว ถ้าเป็นหนังสือขอลาออกที่ยื่นล่วงหน้าก่อนวันลาออกไม่น้อยกว่า30วัน หรือมิได้ระบุวันขอลาออก ให้นายกเนี่ยพิจารณาว่าควรอนุญาตให้ผู้นั้นเนี่ยลาออกจากราชการหรือจะสั่งยับยั้งการอนุญาตให้ลาออก โดยดำเนินการใน ลักษณะดังนี้นะครับ1เนี่ยกรณีที่นายกเห็นว่าควรอนุญาตให้ลาออกก็ให้เสนอต่อไปยังคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลพิจารณาให้ความเห็นชอบให้ผู้นั้นลาออกและให้นายกออกคำสั่งลาออกเป็นลายลักษณ์อักษร นะครับ แล้วแจ้งคำสั่งดังกล่าวเนี่ยให้ผู้ขอลาออกทราบก่อนวันขอลาออกด้วยนะครับ2เนี่ยกรณีที่นายกเห็นว่าควรจะยับยั้งการอนุญาตให้ลาออกก็ให้นายกมีคำสั่งยับยั้งอนุญาตให้ลาออกเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับแล้วก็แจ้งคำสั่งดังกล่าวพร้อมทั้งเหตุผลเนี่ยให้ผู้ขอลาออกทราบด้วย โดยการยับยั้งการขออนุญาตให้ลาออกเนี่ยให้สั่งยับยั้งได้เพียงครั้งเดียวนะครับจะขยายเวลาอีกไม่ได้ นะครับ การลาออกจากราชการที่ยื่นล่วงหน้าก่อนวันขอลาออกน้อยกว่า30วันเนี่ย เมื่อนายกได้รับหนังสือลาออกดังกล่าวแล้วให้มีคำสั่งเป็นลายลักษณ์อักษรก่อนวันขอ ลาออก ว่าจะอนุญาตให้ยื่นล่วงหน้าก่อนวันขอลาออกน้อยกว่า30วันตามที่ผู้ขอลาออกได้ยื่นไว้หรือไม่ แล้วก็แจ้งคำสั่งดังกล่าวพร้อมเหตุผลให้ผู้ขอลาออกทราบก่อนวันที่ขอลาออกมีผลนะครับ เพื่อที่จะได้ทราบว่าวันขอลาออกในกรณีดังกล่าวก็คือวันที่ระบุไว้ในหนังสือขอลาออกหรือว่าวันถัดจากวันครบกำหนด30วันนับแต่วันที่ยื่นหนังสือขอลาออก แล้วก็ให้พิจารณาตามวงเล็บ1หรือวงเล็บ2เมื่อสักครู่นี้นะครับนี่ก็คือ การที่พนักงานส่วนตำบลจะขอลาออกจากราชการนะครับก็เป็นหลักเกณฑ์ตามข้อ5ของประกาศคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลเรื่องหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการให้ออกจากราชการนั่นเองนะครับ